ก็สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่เกาะนาคานะครับไม่ค่อยชัดนะครับน้ำเข้านะครับ คือตอนนี้ภาพที่เห็นคือ เกาะนี้ไม่มีโรงแรมนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะไปเช้าเย็นกลับนะครับ เกาะมีเวลาปิดเวลาเปิดนะครับเกาะนี้อยู่ภูเก็ตนะครับ โอ้โหยังมีแบบว่าหาดทรายสวยๆนะครับเดี๋ยวให้ดูครับ หาดทรายสวยแล้วก็น้ำทะเลใสมาก เดี๋ยวให้ดูโดยรอบนะครับ สวยนะครับ มีชาวต่างชาตินะครับ มีรัสเซีย มีจีน มี เนี่ยครับ เดี๋ยวก็ใกล้จะกลับกันหมดแล้วครับ หาดนี้ก็จะปิดนะครับ เกาะนี้นะครับ เป็นเกาะนาคานะครับ อยู่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็ยังมีหาดสวยๆให้เราดูกันนะครับ สวยมาก ทรายสวยมากครับ เดินไปนี่ประทับใจเลยครับ อยู่ภูเก็ตแต่ว่าทำแต่งานครับ ไม่ได้เจอโอกาส เมื่อกี้ไปก็เจอปะการังเจออะไรอยู่ครับ ได้มาเที่ยวมาพักผ่อนนะครับ ส่วนทริปนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้มีโอกาสมาใหม่นะครับ เกาะนาคาภูเก็ตสวยมาก บ๊ายบาย สวัสดีครับ